สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber ของโรงเรียนบ้าน Sai-ngam สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสองค่ะ ซึ่งมีคณะคุณครูประจำฐานการเรียนรู้นี้ทั้งหมดสี่ท่านค่ะ และดิฉัน นางสาวจุฑามณีสารสิงห์เป็นตัวแทนของครูแกนนำประจำฐานการเรียนรู้นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และกระผม นายกรวิทย์ ลบุษา เป็นตัวแทนครูประจำฐานการเรียนรู้เช่นกันครับ สวัสดีครับ
และพวกหนูเป็นตัวแทนของนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชาพรชัยอินค่ะ
และหนูนะคะ เด็กหญิงภัทราวดีสายรอดค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สาเหตุที่ได้มีการตั้งฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber นี้ขึ้นมานะคะ สืบเนื่องจากพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในด้านที่ สาม คือมีงานทำมีอาชีพค่ะ ที่เน้นให้เด็กและเยาวชน มีงานทำมีอาชีพ รักงานสู้งานนะคะ พัฒนาให้เด็กและเยาวชนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุดค่ะ และฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้ที่ได้น้อมนำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ในด้านที่ สิบเก้า นะคะ คือด้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งเป็นหลักแนวคิดนะคะ ซึ่งได้เสริมสร้างการพัฒนาตนเองของผู้เรียนให้พึ่งพาตนเองเป็นนะคะเอ่อเรียนแล้วเรียนจบแล้วมีงานทำมีอาชีพในที่สุดค่ะ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะเอ่อที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ความสำคัญกับผู้เรียน ในการพัฒนาตนเองให้มีรายได้ระหว่างเรียนและจบแล้วมีงานทำหรือเรียกอีกอย่างว่า Learn to Earn ค่ะ โดยโรงเรียนบ้าน Sai-ngam ของเรานะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้นะคะ จึงได้มีการจัดตั้งฐานการเรียนรู้นี้ขึ้นมา และจัดกิจกรรมการเรียนรู้นี้นะคะ ในทุกวันอังคารในชั่วโมงที่ หก วิชาชุมนุมค่ะ และได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ใน เอ่อทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อภาคเรียน และให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้หมุนเวียนเรียนรู้กันในทุกๆฐานการเรียนรู้ ในโรงเรียนในทุกภาคเรียนค่ะ โดยจุดประสงค์ของฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber นี้นะคะ มีความเอ่อมีจุดประสงค์สำคัญหลักๆเลยนะคะ คือหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้มาศึกษาหาความรู้แล้วก็ฝึกทักษะการเป็นช่างตัดผมค่ะ ซึ่งเป็นทักษะอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียนแล้วก็ในอนาคตได้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนจบแล้วนะคะ สองนะคะ เพื่อ เอ่อเปิดบริการร้านตัดผมชายทรงนักเรียนนะคะ โดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งเป็นการช่วยลดปัญหาการไว้ผมยาว แล้วก็ช่วยลดภาระเอ่อของผู้ปกครองนะคะสำหรับนักเรียนที่มีทุนทรัพย์ไม่เพียงพอในการที่จะไปตัดผมตามร้านภายนอกค่ะ และที่สำคัญนะคะเพื่อเสริมสร้างเอ่อการมีสุขอนามัยที่ดีนะคะ เอ่อเป็นระเบียบสวยงามนะคะ และอีกอย่างนะคะเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนผู้เรียนทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีนะคะ รู้จักแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันจากพี่สอนน้องหรือเพื่อนสอนเพื่อนนะคะ จากการฝึกปฏิบัติการเป็นช่างตัดผมค่ะ รวมทั้งนะคะเอ่อที่สำคัญนะคะทำให้ผู้เรียนนั้น เกิดความเอ่อบูรณาการความรู้จากความรู้ที่ได้เรียนรู้ในฐานการเรียนรู้นี้นะคะ สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่คุณครูแกนนำได้กล่าวนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนแกนนำเป็นผู้นำเสนอในลำดับต่อไปค่ะ
จากการเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber หนูได้เรียนรู้ถึง หนึ่ง หน้าที่ของช่างตัดผมคือ ออกแบบตัดตกแต่งทรงผมให้กับลูกค้า และยังต้องมีความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ รวมถึงการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลบำรุงเส้นผม สอง นะคะ หนูได้มีความรู้ถึงการเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับลักษณะการใช้งาน ใช้อุปกรณ์ด้วยความระมัดระวังและเก็บบำรุงรักษาเพื่อให้อุปกรณ์ใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ โดยจะมีอุปกรณ์ในการตัดผมชายดังนี้ค่ะ หนึ่ง เก้าอี้ตัดผมค่ะ สอง แบตเตอเลี่ยนมีหน้าที่ใช้ขึ้นทรงผมค่ะ สาม ผ้าขนหนูมีหน้าที่ใช้คลุมป้องกันเพื่อไม่ให้เศษผมเข้าไปในผิวหนังค่ะ สี่ ผ้าคลุมมีหน้าที่ใช้คลุมป้องกันเศษผมหรือเสื้อผ้า ห้า กรรไกรตัดมีหน้าที่ใช้ตัดผมให้สั้นลง หก กรรไกรซอยมีหน้าที่ใช้ซอยผมให้บางลงแต่ความยาวยังเท่าเดิมค่ะ สิบ แป้งหรือพู่แป้งมีหน้าที่ใช้ซับเหงื่อ เวลาใช้แบตเตอเลี่ยนจะได้ลื่นไหล แปด แปรงขูดมีหน้าที่ใช้ปัดเศษผมขนาดเล็กที่ติดอยู่ตามหนังศีรษะค่ะ เก้า หวีรองตัดมีหน้าที่ใช้ตักส่วนผมที่ยาวมากๆ สิบ มีดโกนมีหน้าที่ใช้กันชายผมค่ะ สิบเอ็ด น้ำมันหยอดจากแบตเตอเลี่ยนมีหน้าที่ใช้หยอดแบตเตอเลี่ยนให้ลื่นไหล และ สิบสอง ฟันรองแบตเตอเลี่ยนขนาด สาม มิลลิเมตร มีหน้าที่ใช้ไล่ระดับความยาวของเส้นผมให้ดูกลมกลืนค่ะ และอีกอย่างหนูมีความรู้ถึงกระบวนการขั้นตอนในการตัดผมชาย เริ่มตั้งแต่คลุมผ้าขนหนูรอบคอตามด้วยผ้าคลุมซอย และเริ่มตัดซอยผมตามขั้นตอนอย่างถูกวิธี ซึ่งจะมีนักเรียนทำการแสดงการตัดผมชายให้ชมในลำดับถัดไปค่ะ และหนู และหนูมีความรู้ถึงประโยชน์ของการตัดผม คือการตัดผมสั้นทำให้เราดูแลง่ายไม่รำคาญ และยังช่วยประหยัดแชมพูและครีมนวด และเราสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นเพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ค่ะ ส่วนการที่เราจะเป็นช่างตัดผมที่ดีในอนาคตนั้นจะต้องเริ่มจากการใฝ่หาความรู้อย่างสม่ำเสมอ และมีความขยันอดทนในการเรียนรู้ มีความตรงต่อเวลาในการเข้าร่วมการทำกิจกรรมต่างๆในฐานตัดผม เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดค่ะ
ค่ะ จากกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber นี้ พวกหนูได้ศึกษาหาความรู้ ตามหลักสามศาสตร์ การพัฒนาของในหลวงอีกด้วยในหลวงด้วยค่ะ และที่สำคัญพวกหนูได้รับความรู้จากผู้ที่มีความรู้ความชำนาญ ซึ่งท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาลูกหลานให้มีความรู้เกี่ยวกับการตัดผมชายทรงนักเรียน โดยท่านชื่อคุณน้าพงษ์วิไลสุวรรณวิสุทธิ์ค่ะ เป็นช่างตัดผมที่เปิดร้านอยู่ในหมู่บ้านหนองไก่ป่า มาให้ความรู้ในเรื่องอุปกรณ์ในการตัดผมและเทคนิคขั้นตอนในการตัดผมชายอย่างถูกวิธีค่ะ ลำดับต่อไปจะให้เด็กชายพายุคำพรมนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนนักเรียนที่มีความชำนาญมากที่สุด ได้แสดงผลงานการตัดผมค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคลุมผ้าขนหนูรอบคอตามด้วยผ้าคลุมซอย ขั้นตอนที่สองปะแป้งรอบหัวที่ผิวหนังเพื่อให้แบตเตอรี่ลื่นไหลไม่สะดุด ขั้นตอนที่สามไถตัดด้านข้างเพื่อเป็นแบบทรงนักเรียน ขั้นตอนที่สี่ใส่ฟันรองแบตเตอรี่ขนาดสามมิลลิเมตรเพื่อไถตัดด้านบนโดยให้ตัดไปแนวเดียวกันกับทรงผม ขั้นตอนที่ห้าถอนฟันรองแบตเตอรี่ขนาดสามมิลลิเมตรออก และตัดเก็บผมส่วนที่เหลือด้านข้างและด้านหลังให้เส้นผมเสมอกันมากยิ่งขึ้น ค่ะ และฝึกการตัดผมฝึกการปฏิบัติตัดผมทรงนักเรียนหนูได้ความรู้ ตามหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วยค่ะ โดยได้ฝึกการศึกษาหาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เกิดการทำงานตามลำดับขั้น และการตัดผมอย่างเป็นขั้นตอน เกิดความเพียรพยายาม ในการฝึกปฏิบัติกิจกรรมให้สำเร็จตามหลักการทรงงาน ซึ่งการถอดบทเรียน การเป็นช่างตัดผม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่พวกหนูได้เรียนรู้นี้ ถือเป็นความรู้ที่ดีที่สามารถต่อยอดการเรียนและการประกอบอาชีพในอนาคตได้เป็นอย่างดีค่ะ
จากการปฏิบัติกิจกรรมตัดผม ชาย Sai-ngam Barber ได้บริการตัดผมให้กับนักเรียนฟรีโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย ได้รับคำชื่นชมจากจากผู้ปกครองเป็นจำนวนมาก และอีกยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองได้ การปฏิบัติการตัดผมตัดผมชาย Sai-ngam Barber ได้รับการ ฝึกสอนจากปราชญ์ชาวบ้านที่มาให้ความรู้ ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ และนำไปสู่การสอนแบบเพื่อนสอนเพื่อน พี่สอนน้อง และอีกยังนำไปสู่การสร้างภูมิคุ้มกันในการประกอบอาชีพในอนาคต อีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับฐานการเรียนรู้ตัดผมชาย Sai-ngam Barber ก็ขอจบการนำเสนอความรู้ดีๆนะคะ ในการที่จะนักเรียนสามารถนำความรู้ในส่วนนี้นะคะ ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ